สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิมสำหรับ EP นี้นะครับมาแล้วแอดมิสเตอร์บอลนะครับแล้วก็ยังมีแนวทางเลขหวยซองที่น่าสนใจนะครับหลายเรื่องราวเลยไม่ว่าจะเป็นหนุ่มบรบือ เลขปิงปองเพชรกล้าเด็กชายนำโชค แนวทางจากอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนปัญหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับไปดูตามข้อมูลของเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะครับหลังจากงวดล่าสุดเลขที่ขึ้นบนกระดานก็เข้าตรงในชุด06นะครับ แต่ว่าเลขปิงปองก็อาจจะหลุดไปนะครับ1กรกฎาคมนะครับเลขเสี่ยงทายปิงปอง ก็จะมี ปิงปอง2ลูกนะครับที่เสี่ยงทายได้ในงวดนี้ก็คือ หมายเลข5กับหมายเลข4นะครับสำหรับเลขปิงปองเสี่ยงทายนะครับ ส่วนเลขที่ขึ้นให้บนกระดานนะครับ นอกจาก54เลขปิงปองแล้วก็ยังมีเลขชุดที่น่าสนใจนะครับ76 79 87 16 19 36 39 83แล้วก็54นะครับตามเลขปิงปอง แต่ว่าชุดที่เน้นไปเน้นให้เนี่ยก็จะเป็น76 79 87แล้วก็มี16แล้วก็19นะครับที่เป็นชุดเน้นให้3คู่3หางนะครับ3คู่ 3คู่แต่เป็นทั้งหมด5คู่นะครับก็คือ76 79 87แล้วก็16แล้วก็19นะครับ มาดูอีกหนึ่งแนวทางนะครับนั่นก็คือหนุ่มบรบือนะครับ หนุ่มบรบือ1กรกฎาคม2568วางแนวทางที่3113 3242มีเบิ้ลนะครับ55กับ99นะครับงวดนี้ นะมีเบิ้ลแล้วก็เด่น3นะครับก็จะมี3113 32แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือ42นะครับ แอดรัชนกมีโชคนะครับปล่อยแนวทางสรุปล่างเม็ดเดียวนะครับ มาแล้วนะครับวันนี้สรุปล่างเม็ดเดียว2112นะครับสำหรับแอดรัชนกมีโชคนะครับ ก็เลขตามสูตรนะครับเลขตามสูตร มาดูแนวทางจากอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ อาจารย์กรกาฬสินธุ์รัฐบาลไทยนะครับ วันนี้ 46 47 40 48 49 สำหรับชุด 2 ตัว 2 ตัวก็บนล่างนะครับ 46 47 40 48 แล้วก็ 49 ส่วนชุด 3 ตัวนะครับ มี 3 คู่ด้วยกัน ก็คือ 546 547 แล้วก็ 548 นะครับ เป็นแนวทางชุดพิเศษของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ มาดูกันว่างวดนี้วิ่งรูด 4 จะปังจะแม่นหรือเปล่านะครับ มาดูแนวทางคนสุราษฎร์นะครับ งวดล่าสุดได้ 3 ตัวโต๊ดสำหรับ 923 งวด 16 พฤษภา งวด 16 พฤษภา